อ้าวสวัสดีครับ พี่น้อง ชาว เอ็ม เอ็ม เอส ทุกท่านนะครับ เออวันนี้จะมาสอนวิธีการลงทะเบียน โครงการ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ เอ่อ สามสิบ นะครับ ผ่านเว็บไซต์ของ เอ็ม จี พี นะครับ ที่เป็นเว็บไซต์ ที่เราได้โหลดมาไว้หน้าจอกันแล้วนะครับ แต่ของผมมันโหลดไม่ได้ก็เลยต้อง เก็บไว้ในโน้ต ไลน์นะครับ อันดับแรกให้เราไปติ๊กที่ลิงก์นี่เลยครับ ติ๊กที่หน้าจอที่เราโหลดไว้นั่นแหละครับ แต่ถ้าของใครยังอยู่ในไลน์อยู่ ก็แตะที่ไลน์แบบนี้ก็ได้นะครับ แบบผมนะครับ หลังจากแตะแล้วนะครับ ให้เราไปตรงนี้นะครับ ไปตรงนี้ก่อนครับ ไปจุดไข่ปลา บางเครื่องอยู่ข้างบนนะครับ บางเครื่องอยู่ข้างล่าง เพื่อจะไปที่เบราว์เซอร์นะครับ หรือจะคัดลอกลิงก์ไปที่เบราว์เซอร์ก็ได้นะครับ ไปวางในเบราว์เซอร์ก็ได้ อย่างนั้นก็ได้นะครับ ให้แตะที่ตัวนี้ครับ ไม่งั้นมันจะแปลภาษาไม่ไม่ได้นะครับ ถ้าอยู่ในไลน์ ก็ได้เหมือนกันแหละครับ แต่ว่ามันจะช้ากว่าอย่างนี้ครับ นี่ครับ มันก็มาเบราว์เซอร์นี่แหละครับ พอมันเด้งมาในเบราว์เซอร์นี้ครับ ให้เราแปลภาษานะครับ ถ้าเรากดแปลภาษา ที่จุดสามขีดแล้วมันจะมีให้แปลตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ แตะจุดสามขีดครับ กดที่แปลภาษานี่ครับ ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นเป็นภาษาไทย ถ้าเราเคยแปลแล้วมันขึ้นภาษาไทยให้เลยครับ ถ้ามันไม่ขึ้นเราก็แตะมันตรงตรงนี้ก็ได้ หรือจะแตะตรงแปลภาษาก็ได้นะครับ หลังจากมันขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ โอ้ มันมีอะไรหลายอย่างอยู่ในนี้หมดเลยครับ พี่น้องก็เลื่อนหาสารพัดดูได้นะครับ แต่ทีนี้ วันนี้จะมาบอกวิธีการลงทะเบียนนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ดูคลิปการลงทะเบียนของเขานะครับ เอาเป็นว่าเบื้องต้นก่อนก็แล้วกันเนาะครับ ให้แตะที่สามขีดนี้ครับ สามขีดนี้นะครับ บางคนไปแตะสามขีดนี้นะครับ ผมก็ยังไม่เคยแตะเหมือนกันครับ สามขีดนี้มีอะไร แตะแตะสามขีดนี้ครับ เห็นไหมครับ มัน มันบอกว่าแบบฟอร์มลงทะเบียน ครับ แบบฟอร์มลงทะเบียนนะครับ ให้เราติ๊กเลยครับ ติ๊กตรงนี้เลย ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะคลิปนี้ทำ มาให้พี่น้องดูเบื้องต้นก่อนนะครับ ก็คล้ายๆ Google Form นั่นแหละครับ เห็นไหมครับ บนก็จะมีภาษาอังกฤษบอกนะครับ ข้างล่างก็เป็นภาษาไทยนะครับ ความหมายเดียวกันนะมั้งครับ ก็ผ่าน Google Form นั่นแหละครับที่จริงก็เป็น Google Form นะครับให้เรา ใส่ชื่อนะครับ ใส่ชื่อ แล้วก็ใส่นามสกุลนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้ เอ่อ น่าจะเป็นรหัสของผู้แนะนำนะครับ ผมเองผมลงไม่ได้นะครับเพราะผมอยู่ในผังไทยแลนด์กัมพูชาแล้วนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นผู้แนะนำนะครับ ช่องนี้ครับ หลังจากนั้นก็หมายเลขบัตรประชาชนนะครับตรงนี้ครับ หลังจากนั้นก็วันเดือนปีเกิดนะครับให้ติ๊กตรงนี้ครับมันก็จะขึ้นมาให้เราเลือกเห็นไหมครับ สมมุติเราเกิดวันที่หกเราก็ใส่วันที่หก ตรงนี้หลายคนอาจจะทำไม่ได้ก็ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งครับเห็นไหมครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ตรงนี้มันจะยากสำหรับ หลายคนที่ยังไม่เคยนะครับให้เราติ๊กตรงนี้นะครับ ติ๊กตรงนี้สมมติ เกิดวันที่หก สมมติเราเดือนกุมภานะครับให้เราไปแตะตรงนี้ครับ แต่ละเครื่องก็ไม่เหมือนกันอีกนะครับให้เราแตะตรงนี้ครับ เพื่อจะเลือกเดือนหรือจะแตะตรงนี้ก็ได้ครับมันไม่ยากนะครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับกุมภาแล้วครับ แต่ทีนี้ถ้าเป็น สมมุติเราใส่เดือนกุมภาแล้วครับวันที่หกเนาะ เราต้องเลือกวันที่หกกุมภานะครับ ทีนี้ไอ้ตรงที่มันยากก็คือนี่แหละครับกศนี่แหละครับพศนี่แหละให้เราแตะตรงนี้เลยครับ แตะตรงนี้นะครับ ถ้าเราไปไล่จาก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับผมล้างใหม่ให้ดูก่อน อ้าวสมมติเดือนกุมภานะครับเนาะเรากุมภาเราแตะตรงนี้ มันก็ขึ้นกุมภามา เราก็แตะวันที่หกกุมภาเอาสมมุตินะครับ ทีนี้พอพศนี่แหละครับเราจะเลื่อนเอาตรงนี้มันมัน มันยากนะครับไม่ต้องมาเลื่อนตรงนี้นะครับให้แตะตรงนี้ครับ เลือก สมมุติว่าสอง มันไม่ใช่พศ สองศูนย์สองสามนะครับสมมุติเป็นพศเกิดเราเนี่ยครับเราให้เราแตะตรงนี้ครับ ปึ๊บมันจะเป็นอย่างนี้ครับให้เราเลือกเลือกได้เลยครับ สมมุติว่าเราเกิด หนึ่งเก้าหกเจ็ด หนึ่งเก้าเจ็ดหกอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็แตะ สมมติหนึ่งเก้าเจ็ดหกก็แตะตรงนี้ครับ เห็นไหมครับมันยังเป็นเดือนกุมภาอยู่แต่ ตรงนี้เปลี่ยนนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ให้ตกกดตรงนี้ครับคำว่าตั้งค่านี่ครับ แค่นี้มันมาแล้วครับเห็นไหมครับ บางคนที่มีปัญหาตรงนี้นะครับเพราะว่าเลือก เปลี่ยนเดือนไม่เป็นนะครับเปลี่ยนพศไม่เป็นนะครับ จากนั้นก็ไม่มีอะไรยากแล้วครับที่อยู่ อันนี้เป็นที่อยู่ของเรานะครับ เบอร์มือถือ อีเมลนะครับ ตรงนี้ไฟล์ที่เราถ่ายรูป ถือบัตรประชาชนไว้ใต้คางนะครับ เออนี่ใบสมัครครับพี่น้องครับอันนี้ใบสมัคร อันนี้เป็น แนบภาพถ่าย ถือบัตรประชาชนนะครับ ก็ไม่ยากเสร็จแล้วก็ กดส่งเรียบร้อยครับแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรยากเลยนะครับ พอดีผมเองสมัครไม่ได้นะครับเนาะผมก็เลย ต้องทำให้ อธิบายแบบนี้ให้ฟัง หลังจาก เราต้องเออ เราต้องถ่ายรูป ถือบัตรประชาชนไว้ ไว้ใต้คางให้ชัดนะครับ เน้น การถ่ายให้ใกล้ๆนะครับให้เห็นแค่คอก็พอครับไว้ใต้คางไม่งั้นมันจะไม่เห็นหมายเลขบัตรนะครับอย่าอย่าไปยืนถ่ายแล้วก็ ถือไกลๆตัวอย่างนั้น คงไม่ผ่านนะครับเพราะว่า มันเห็นเลขบัตรไม่ชัดนะครับ บัตรไว้ใต้คางนี่ครับแล้วก็เอา กล้องไปใกล้ๆอย่างนั้นผ่านแน่นะครับแล้วก็บันทึกไว้ในแกลเลอรี่ให้เรียบร้อยนะครับ ใบสมัครก็บันทึกให้เรียบร้อยนะครับ ใบสมัครนี้ไม่รู้ลิงก์โหลด ไฟล์ใบสมัครอยู่ตรงไหนผมก็ยังไม่เห็นนะครับไม่งั้นผมจะเอาไว้ใต้คลิปให้ด้วยซ้ำไป จะได้ง่ายนะครับ แต่นี่ผมผมยังไม่ไม่ ไม่เห็นนะครับ ถ้าไงเดี๋ยวจะเอามาแนบไว้ให้นะครับถ้าเจอแล้วนะครับ ตรงนี้ก็โหลดไว้เรียบร้อยนะครับ ในการแนบก็คือกดตรงนี้นะครับ มันก็จะพาไปที่แกลเลอรี่นะครับ ระบบจะส่งสำเนาของไฟล์ที่เหลือ เมื่อแล้วคุณจะแก้ไขหรือไม่ กดไปที่ล่าสุดดูครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เราต้องบันทึกไฟล์ลง ในในไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ในแกลเลอรี่นะครับ มันจะอยู่ในเอ่อนี่ครับโลโก้แบบนี้นะครับ ให้เราบันทึกลงนะครับ หรือจะไปที่ แกลเลอรี่ก็ได้นะครับ หรือจะไปที่กล้องก็ได้นะครับไปที่ แกลเลอรี่จะง่ายกว่านะครับเห็นไหมครับ ถ้ากดตรงนี้เดี๋ยวผมลองกดให้ดูก่อนนะครับเนาะสมมุติผมสมมุติว่าเป็นไฟล์นะครับ อันนี้น่าจะเป็นวิดีโอนะครับผมผมนั่นเอาไว้นะครับ แล้วก็กดกากบาทนะครับ ก็คืออันดับแรกนะครับให้เราเอ่อ อัปโหลด ลงในแกลเลอรี่ เป็นอันล่าสุดสองอันนี่นะครับ มันจะได้ง่ายนะครับ มันจะได้เรียงกันอยู่เป็น ลำดับของมันนะครับเนาะ มันจะได้ง่ายสำหรับ พ่อแม่พี่น้องเรานะครับ หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้เป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ ถ้าผมมีคนมาสมัคร ผมสมัครเขาผมจะทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เอาแบบ เห็นทุกขั้นตอนเลยดีกว่าเนาะแต่ตอนนี้เอาเป็นเบื้องต้นดูเบื้องต้นไปก่อนนะครับ แล้วผมจะไปดูหาดูคลิปที่บริษัทออกมานะครับ แล้วก็ จะเอามาเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าเขา ทำกันแบบนี้หรือเปล่า แต่ก็เป็นแบบนี้นะครับ เพราะมันมีแบบฟอร์มอยู่แล้วแบบนี้ครับ เราก็กรอกตามนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงผมจะออกมาอีกคลิปนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ